สวัสดีค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ Follow ทองคำเอาไว้มีแนวโน้มจะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะใครล่ะ ก็เพราะรัสเซียนั่นแหละค่ะ ดูข่าวนะคะว่าถ้ารัสเซียถอนกำลัง ก็จะส่งให้ทองร่วง แต่ถ้ารัสเซียก็ยังตรึงกำลังไว้อยู่ อันนั้นเนี่ยจะเป็นปัจจัยบวกให้กับราคาทองคำค่ะ ส่วนสินทรัพย์อื่นๆ เดี๋ยวไปตามกันในคลิปนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา Hantec Market ค่ะ มาเริ่มกันที่ราคาทองคำกันดีกว่าค่ะ โอ้โห ตั้งแต่ยืนเหนือ 1875 นี่ก็พุ่งไม่หยุดเลยนะคะ ก็หายไปเรื่อยๆค่ะ วันศุกร์ไปจบที่ 1,900 อาทิตย์นี้เนี่ยมีโอกาสได้เห็น 1,920 นะคะ ถ้าหากว่ายืนเหนือ 1,920 ก็ทะลุไปที่ไฮเดิมเลยค่ะ มีโอกาสนะคะ เพราะว่าปัจจัยสงครามนะคะ ต่อไปค่ะ ตัว WTI นะคะ ตัวน้ำมันเนี่ยภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยมีแนวโน้มขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยทางเทคนิคเนี่ยมันมีสัญญาณ overbought ดังนั้นเลยมีการเทขายเป็นระยะจึงทำให้ภาพของน้ำมันเนี่ยเป็นการย่อตัวในระยะสั้นนะคะ ก็เล่นอยู่ในกรอบก่อนเนาะแล้วก็ขึ้นหายไป ส่วนแร่เงินก็ตามมากับทองติดๆแต่ว่าแรงไม่เท่ากันนะคะ ก็คือแนวโน้มเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ และนี่ก็คือข่าวที่บอกว่า ประเด็นเนี้ยสัปดาห์ที่แล้วมาลากมาจนถึงสัปดาห์นี้คุณก็ต้อง follow ต้องโฟกัสเลยอะ่ะคือประเด็นของรัสเซียยูเครนเนี่ยคือเราดูข่าวเนาะถ้าหากว่าเขาบอกว่าการเจรจาดีขึ้นถอนทหารที่ไปซ้อมรบออกมา ถ้าแบบเนี้ยคือประเด็นดีขึ้นส่งผลให้ตลาดหุ้นปรับตัวดีขึ้นราคาทองคำ ย่อตัวลง แต่ถ้าเราได้ยินข่าวว่า ความตึงเครียดก็ยังมีอยู่ รัสเซียก็ยังเดินหน้าต่อไปแม้จะมีการประชุม NATO G7 แบบฉุกเฉิน แต่ก็ยังมีการเจรจาที่มันออกมาไม่ค่อยดี ถ้าแบบนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้ราคาทองคำวิ่งไปต่อได้ในสัปดาห์นี้เลยค่ะ เรามาดูกราฟทองคำตอนนี้อยู่ใน Time Frame Week แล้วนะคะ จะเห็นว่าราคาเบรกจากแนว 1840 ขึ้นไปได้ ตอนนี้ราคาจบที่ประมาณ 1897 ถึง 1,900 เรามาติดตามกันว่าถ้าหากว่าสามารถยืนเหนือ 1,900 ได้ในสัปดาห์นี้นะ ก็มีโอกาสขึ้นไป 1922 และขึ้นไปทำนี่ค่ะ ไฮเดิม 2,000 โดยประมาณนะ 2080 นี่คือเส้นแนวต้าน แต่ราคาจริงอาจจะไปชนกันบริมาณ 2,000 ได้ อันนี้คือปัจจัยราคาทองคำผสมกับ จะเห็นว่าโมเมนตัมขาขึ้นเริ่มมาแล้ว อันนี้ก็น่าสนใจค่ะทำให้สัปดาห์นี้ก็โฟกัสทองคำไว้เลยสำหรับตัวเงินหรือว่า silver เนี่ยนะคะเขาก็เคลื่อนที่คล้ายๆทองคำค่ะ แต่ว่าเคลื่อนที่ช้ากว่านะ จะเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาค่อนข้างแบบอยู่ในกรอบแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆปรับทั้งที่ราคาทองคำวิ่งแล้วเนาะคือเงินก็ควรจะวิ่งตามทองแต่ว่าแรงไม่เท่ากัน จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 24 หรือว่า 23.9 โดยประมาณนะคะ ถ้าหากว่าสัปดาห์นี้ยืนได้ก็เล่นในกรอบนี้ 25.3 ก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยขึ้นไปทีละ step ไปสำหรับแร่เงิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเขาคิด percentage มากกว่าทองคำเพิ่มเป็น 200 เท่านะคะ และแน่นอนว่า spread ของใครดีที่สุดแล้วตอนนี้ก็ Hantec Market ยังไงล่ะคะ ช่วงนี้ก็รัสเซียใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่าสินค้า commodity ที่รัสเซียส่งออกแบบระดับ global นะ สินค้าอะไรเยอะสุด จะเห็นว่านี่ค่ะ พาราเดียม แพลตินัม เยอะ อันดับ 3 คือทองคำเห็นไหมคะ ถ้าประเด็นไอ้พวกสงครามของรัสเซียยังมีเนี่ย มันก็เป็นประเด็นหนึ่งอะเรื่อง demand supply ของทองคำก็เป็นปัจจัยอะทำให้ราคาทองคำมันวิ่งได้นี่แหละค่ะ แต่จะเห็นว่าทำไมเมื่อกี้ให้ดูกราฟแร่เงินใช่ไหมเฮ้ยทำไมเงินไม่ค่อยวิ่ง เพราะว่าการส่งออกของรัสเซียแร่เงินอยู่ข้างล่างเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าโอกาสที่เราจะสามารถทำกำไรระยะสั้นเลยก็เป็นตัวนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นราคาน้ำมันอย่างที่บอกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าราคาน้ำมันเนี่ยตั้งแต่ไปปริ่มที่ประมาณ 90-95 เนี่ยราคาก็คือ overbought แล้วก็มีสัญญาณตัว MACD ถ้าใครใช้ RSI ก็จะเห็น RSI เหมือนกันว่ามัน overbought แล้วมันก็แรงโมเมนตัมเริ่มลงมา เป็นการพักฐานนะคะ ไม่ใช่ว่าจะหลุดไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะ แค่พักฐานพักฐานเพื่อไปต่อ ดังนั้นมองว่าการพักฐานของเขาเนี่ยน่าจะมารับอยู่ประมาณ 87 88 แล้วก็ขึ้นไปอยู่ใน work นี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆขยับขยับ จากนั้นเราก็มาติดตามกันค่ะว่า เอ๊ะกลุ่ม OPEC Plus จะเป็นยังไง กลุ่ม OPEC เป็นยังไงนะคะแล้วรู้หรือเปล่ารัสเซียเขาคือ OPEC Plus นั่นแหละค่ะ นี่แหละเป็นประเด็นมาก ดังนั้นสัปดาห์นี้ follow รัสเซียค่ะ มาต่อด้วยกราฟนี้ค่ะ ทุกๆกลางเดือนเนี่ย การสำรวจของ Bank of America เขาก็จะสำรวจ เหล่าผู้จัดการกองทุนว่าเอ๊ะช่วงนี้เขาสนใจอะไร สิ่งไหนที่ทำให้เขากังวลนะคะ แล้วก็สินทรัพย์อะไรที่เขามองหาและเขากำลังเข้าจับอยู่ จะเห็นว่าสีน้ำเงินคือของเดือนนี้ สีฟ้าคือของเดือนที่แล้ว อันที่ 4 long commodity การซื้อขึ้นของสินค้าโภคภัณฑ์ เพราะว่าปัจจัยเงินเฟ้อ เข้ามา เห็นไหมคะ แล้วคุณรู้ใช่ไหมว่าใครคือ commodity บ้าง ถ้าไม่รู้เดี๋ยวแปะลิงก์คลิปเอาไว้ให้ด้านล่าง ว่าอะไรคือ commodity แต่ละแบบ เพราะเราทำคลิปเอาไว้ให้แล้ว เนี่ยตัวเนี้ยเข้ามาใหม่ พอเข้ามาใหม่เนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจว่าเฮ้ยทองคำก็คือหนึ่งใน commodity แล้วเขาเปิดขา long อันนี้ก็เป็นปัจจัยช่วยทอง ทีนี้ใครเทรดคริปโตก็จะเห็นว่า ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยการถือคริปโตลดลงจากเดือน January ลงมาเล็กน้อย แต่ถามว่าถือได้ไหมถือได้นะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะความต้องการลดลงมาเล็กน้อยนั่นเองค่ะ แล้วก็ตารางนี้นะคะ เป็น paper ล่าสุดของ Goldman Sachs เราเทรด Forex ใช่ไหม follow อันนี้สีเหลือง โอ้ไฮไลท์ไว้ให้ละ จะเห็นว่าเขาบอกว่า คู่ยูโรเทียบดอลลาร์เนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ 1.15 1.16 1.18 แล้วก็ 1.20 นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าความกังวลที่เราบอกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง เงินเฟ้อจะลดลง คือเหมือนกับนักลงทุนรับรู้ไปแล้ว ทีนี้ก็แค่เล่นตามเทคนิคแล้วว่าตอนนี้เป็นปัจจัยอะไร คือเขารู้ไปแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเดือนข้างหน้าอีก 2 หรือ 3 เดือนข้างหน้า ดังนั้นตอนแรกที่เราบอกว่า เอ๊ะ ยูโรอาจจะทำ new low ลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้อาจจะไม่ใช่เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะเล่นขึ้นมากรอบนี้ 1.15 จนถึง 1.20 ต่อไปค่ะ อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือดอลลาร์เทียบเยนนะคะ UJ ก็จะวิ่ง 116 117 แล้วก็อยู่ในกรอบเนี่ยค่ะ 15 16 17 วิ่งในกรอบนี้ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่น่าสนใจและน้ำมันนะคะไปจบที่ WTI ก็คือประมาณ 101 ก็เป็นไปตามคาดการณ์นะบอกว่าช่วงนี้อาจจะย่อตัวแล้วก็เดี๋ยวขึ้นต่อนะคะแล้วก็คู่เงินในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า US เนี่ยค่อนข้างผันผวนนะลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปยืนอยู่ประมาณ 96.09 ยูโรปรับร่วงนะคะ Japan แข็งค่าขึ้นมานิดนึงแต่ว่ายังไม่ว้าวมากส่วนปอนด์เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องถ้าเราเอาคู่นี้ชนกันใช่ไหมคะก็ยังคงผันผวนแต่ว่าภาพรวมเนี่ยปอนด์ก็ยังมีแนวโน้มที่ดีกว่า Japan นั่นเองค่ะต่อไปคือแคนาดา ฝรั่งสวิส ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างผันผวนนะคะเพราะว่ามันมีปัจจัยเรื่องสงครามแหละ คนก็เอ๊ะจะถือเงินสดหรือจะทิ้งหุ้นหรือจะ commodity ก็เลยงงๆกันนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นภาพรวมแบบกว้างๆเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าออสเตรเลียก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น แล้วก็นิวซีแลนด์ก็เช่นกัน แต่ถามว่าใครแข็งแกร่งกว่าก็ต้องตอบว่าออสเตรเลีย แต่อย่าลืมนะว่าปัจจัยโควิดก็ยังเข้ามาอยู่ในของออสเตรเลียอยู่นะคะต่อไปค่ะ กราฟนี้ก็เป็นกราฟ US Dollar Index DXY เอา MA 100 คาดเอาไว้ให้ อย่างที่บอกนะสัปดาห์ที่แล้ว ตัวนี้จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง เพราะว่ามันเป็นแนวรับนัยสำคัญผสมกับเส้น MA ก็พาดตรงนั้นด้วย ก็คือคาดว่าถ้าหากว่าดอลลาร์อ่อน หรือว่าปรับฐาน sideway อยู่ช่วงหนึ่งว่าน่าจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ค่ะ 95.3 แล้วก็วิ่ง high สุดที่ 97 ก่อนในช่วงนี้ เพราะว่ามันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่เข้ามารุมเร้าเขานะคะ จะถามว่าจะขึ้น new high ไหมสัปดาห์นี้คงยังไม่ได้ new high ค่ะ ต่อไปดาวโจนส์นะคะ ตามคำขอเลยค่ะ จะเห็นว่าราคาก็ร่วงลงต่อแหละ เอา EMA 200 คาดไป ก็จะเห็นว่าราคายืนเหนือ EMA 200 ไม่ได้ แล้วก็ไหลลง ไหลลงที่ว่าเนี่ยไหลลงเพราะว่าปัจจัยสงครามระหว่างประเทศด้วยนะคะ ราคาร่วงลงมานะคะ จากต้นสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ 35,000 ตอนนี้อยู่ที่ 34,000 แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้อีกเนี่ยก็มีโอกาสร่วงมาถึง 32,000 นะคะสำหรับ DJI นี้ต้องระมัดระวังด้วย แต่ถ้าใครชอบเทรดดัชนีรวม Hantec ก็มีให้เทรดนะคะ US 30 ค่ะ และนี่ก็เป็นตารางข่าวของ US ในสัปดาห์นี้นะคะ จะเห็นว่าเขามีการประกาศตัวเลข GDP ประจำไตรมาส 4 ด้วยนะ เพิ่มขึ้นจาก 6.9 ก็คาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้นเป็น 7.0 ก็เป็นอะไรที่ดีขึ้นนะ ถ้าเป็นตัวเลขนี้ก็เป็นปัจจัยบวกให้ดอลลาร์นะคะ แล้วก็มีตัวเลข New Home Sale จะเห็นว่ายอดขายบ้านใหม่เนี่ยลดลงเล็กน้อย ลดลงเล็กน้อย แต่ถ้ามันยังเป็นบวกอยู่ก็เป็นปัจจัยบวกให้ดอลลาร์เช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีเฟดด้วยนะคะ นี่นโยบายการเงินจะพูดอีกแล้วนะคะ ในวันที่ 25 ก็ติดตามกันด้วยส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์ผันผวนค่ะ นี่ก็คือตารางของ US ค่ะ ต่อไปค่ะ EU นะคะ จะเห็นว่าภาพรวมของ EU ก็เป็นแนวโน้มขาลงใช่ไหมคะ ลงลงลง เสร็จปุ๊บในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับฐาน sideway ใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อกี้เอาคาดการณ์ของ Goldman Sachs ให้ดูแล้ว เขาบอกว่าน่าจะปรับขึ้นแหละ มองว่าสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นแนวโน้มนี้เนี่ย ดอลลาร์อาจจะลงมารับที่ประมาณ 1.12 ก่อน ถ้าหากว่าไม่หลุดเนี่ยก็เด้งอยู่ในกรอบนี้ค่ะ 1.15 และแน่นอนว่าถ้าเป็นไปตามคาดการณ์ที่ Goldman Sachs คาดการณ์นะ ทะลุ 1.15 ก็ไปที่ 1.17 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูคู่ปอนด์เทียบดอลลาร์ค่ะ จะเห็นว่าแนวโน้มของเขาเนี่ย ปอนด์มีแนวโน้มที่จะแข็งกว่าใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่า sideway อยู่ในกรอบ เห็นไหมคะ กรอบ 1.35 ถึง 1.365 วิ่งในกรอบนี้ มองว่าถ้าหากว่าปอนด์เนี่ยนะยืนอยู่เหนือ 1.365 ได้ก็ขึ้นมาบนบริเวณนี้ก็ยังเป็นแผนเดิมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าในสัปดาห์นี้มันจะมีข่าว GDP ของ US ใช่ไหม ตัวนี้แหละก็จะเป็นตัวส่งให้ภาพของปอนด์เทียบดอลลาร์ผันผวนค่ะ และนี่ก็คือตารางข่าวของปอนด์กับยูโรในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเห็นว่าสกุลเงินปอนด์เนี่ยมีตัวเลข Manufacturing PMI ตัวนี้สำคัญชี้ว่าอนาคตมีแนวโน้มเติบโตหรือหดตัวของเศรษฐกิจดูได้ จะเห็นว่าครั้งที่แล้ว 57.3 ติดตามกันว่าถ้าครั้งนี้เกิน 57 ก็จะเป็นปัจจัยบวกให้กับเงินปอนด์แต่ถ้าด้านน้อยกว่าก็จะทำให้ผันผวน ทีนี้ต่อไปก็มันมีวันพฤหัส วันพฤหัสมีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษด้วยนะคะ แน่นอนว่าส่งผลกระทบให้เงินปอนด์ผันผวน ทีนี้ของยูโรมี CPI ถ้าหากว่า CPI ยังอยู่ 5.1 แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าสูงนะคะ ค่อนข้างสูง ดังนั้นภาวนาให้ลดลง ถ้าหากว่าลดลงก็เป็นปัจจัยบวกให้เงินยูโรนั่นเองค่ะ คู่ต่อไปค่ะ ปอนด์ออสเตรเลียขึ้นต่อนะคะ ขึ้นต่อเพราะว่าอะไร จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันชน 1.92 ก็จริง แต่ว่ามันยังไม่ได้เสียทรงแนวโน้มขาขึ้น เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้เนี่ย 1.88 รับอยู่ไหม ถ้ารับอยู่ก็วิ่งในกรอบนี้ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเลขของ Manufacturing PMI ของทั้งคู่เนี่ยเห็นได้ชัด จะเห็นว่าของเงินปอนด์อยู่ที่ 57.3 ของออสเตรเลียอยู่แค่ 48 ดังนั้นภาพรวมการเติบโตของเศรษฐกิจของปอนด์ก็มีทิศทางที่ดีกว่าออสเตรเลียนั่นเองค่ะ คู่ต่อไปตามคำขอนะคะ ปอนด์เทียบ Japan ค่ะ ปอนด์เทียบ Japan ก็เหมือนเดิมค่ะ ยังมีแนวโน้มขาขึ้นเหมือนเดิม แต่เพียงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยประเด็นสงครามเนี่ยคือเข้ามาในตลาดแล้วคือสร้างความผันผวน แต่ถามว่าเสียทรงขาขึ้นไหมก็ยังนะคะ จะเห็นว่าแนวรับของสัปดาห์นี้ยังเป็นเหมือนเดิมที่ 155 แล้วก็ถ้ารับอยู่ก็วิ่งในกรอบ 158.2 ทำไมถึงบอกว่าเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเรามาดูที่ Manufacturing PMI ก็จะเห็นว่าของ UK อยู่ที่ 57 ของ Japan อยู่ที่ 55 ใครเยอะกว่าคนนั้นก็มีแนวโน้มที่ดีกว่าในด้านเศรษฐกิจ ก็เลยบอกว่าแนวโน้มของปอนด์ก็มีโอกาสที่จะแข็งกว่า Japan ในช่วงนี้ค่ะ ต่อไปค่ะออสเตรเลียเทียบดอลลาร์ ตัวประเทศออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศแห่ง commodity นะคะ ถ้าหากว่าภาพรวมของเงินเฟ้อทั่วโลกเป็นแบบนี้ ส่งผลให้สินค้า commodity สูงขึ้น ปัจจัยหนึ่งก็จะเป็นการส่งผลให้เงินออสเตรเลียเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ทีนี้จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีแนวโน้มลง และมันส่งสัญญาณการค่อยๆกลับตัว จะเห็นว่าเห็นไหมคะ Divergence มาราคาเริ่มมาทุกอย่างมาหมดเลย ราคาบริเวณที่ 0.71 เนี่ยรับได้ แล้วก็ราคาก็วิ่งแต่ว่าไม่สามารถทะลุ 0.72 ได้ก็มองว่าสัปดาห์นี้น่าจะเล่นในกรอบนี้ก่อน 0.72 ถึง 0.71 แบบนี้ แล้วก็ถ้าเรามาดูปัจจัยพื้นฐานเราจะเห็นว่า Manufacturing PMI ของ US เนี่ยอยู่ที่ 55 แต่ของออสเตรเลียอยู่ที่ 48 ถ้าหากว่ามองภาพรวมใหญ่ๆ การเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ย อเมริกาก็ยังมามากกว่า ใครเทรดออสเตรเลียเทียบดอลลาร์ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะอะไร ปัจจัยพื้นฐานกับปัจจัยทางเทคนิคไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับหนังสือ ForexWar ของเราค่ะ เล่ม 1 เล่ม 2 แล้วก็เล่ม 3 ซื้อแบบ box set ถูกกว่าเยอะเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีคอร์สออนไลน์ที่ทำร่วมกับ Skilllane นะคะ คอร์ส Beginner Intermediate และคอร์สใหม่ล่าสุดคอร์สวิเคราะห์ข่าวค่ะ ใครอยากวิเคราะห์ข่าวได้แบบที่เห็นในคลิปนี้ก็ลงคอร์สนี้ได้เลยค่ะ ราคาหลักพันแต่สร้างกำไรให้คุณได้หลักหมื่นหลักแสนแน่นอนค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะมาฝากโปรโมชั่นดีๆของ Hantec Market ค่ะตอนนี้นะคะ ใครเทรดกับ Hantec Market นะคะ เทรดแบบสะสมหลอตรับ iPhone 13 นะคะเขามีหลากหลายรุ่นให้คุณเลือกเลย แล้วก็มีโบนัส Deposit 100%นะคะ ฝาก 100 เครดิตโบนัส 100 และสูงสุด 5,000 ดอลลาร์ แน่นอนว่า Hantec สินค้าเยอะ spread ต่ำมาก แล้วก็เจ้าหน้าที่คนไทยน่ารักมากตอบเร็วมาก แนะนำติดต่อไปทาง Line แอดนะคะ Line @HantecMarket ค่ะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำแนะนำหรือคำติชม คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย เป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์จะยินดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ